วันนี้เรามาฟังวิธีคิดของผู้นำจีนสีจิ้นผิงกัน ท่านบอกว่าอาหารคนจีนต้องอยู่ในมือคนจีน ประโยคนี้อาจทำให้คุณสงสัยว่าประเทศจีนกว้างใหญ่ไพศาลจะขาดแคลนอาหารหรือเปล่า และจีนกำลังพยายามเขมือบธุรกิจอาหารทั่วโลกให้อยู่ในมือคนจีนทำไม ทั้งที่ประเทศจีนมีพื้นที่เพาะปลูกถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เพาะปลูกทั้งโลก แต่เพื่อทำให้ประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านกว่าคนมีอาหารที่เพียงพอเป็นเรื่องท้าทาย และทำให้ผู้นำจีนต้องคำนึงถึงความมั่นคงทางอาหาร ภายในช่วงเวลาไม่ถึง ยี่สิบ ปี ประเทศจีนจากมีคนชั้นกลางอยู่เพียง สามเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ปัจจุบันมีถึง ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ คนเหล่านี้ที่เพิ่มขึ้นมาจากปกติที่ทานอาหารที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีมากมาย แต่ด้วยฐานะที่ดีขึ้นทำให้คนเหล่านี้ต้องการอาหารที่ดีขึ้นเช่นกัน และคุณอาจจะตกใจถ้าผมจะพูดว่าจีนคือผู้นำเข้าอาหารมากที่สุดในโลก ซึ่งมีมูลค่าในแต่ละปีถึง สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านบาท ในมุมกลับกันประเทศไทยเราทำอะไรอยู่ เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้ว จึงต้องเป็นความสามารถของผู้นำรัฐบาลที่จะต้องหันไป connect กับประเทศจีน ให้สามารถส่งออกอาหารเข้าไปในประเทศจีนได้มากขึ้น ประเทศไทยมีความมั่นคงทางอาหารมากกว่าจีนเมื่อเทียบกับประชากร และยังมี surplus ที่จะสามารถส่งออกได้ แต่ปัญหาของเราคือเราไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ โดยอ้างอุปสรรคต่างๆ นานามากมายในอดีต เหตุผลนั่นเองทำให้ผลผลิตของเกษตรกรราคาตกต่ำมันจึงเป็นเรื่องท้าทายที่รัฐบาลจะต้องหาตลาดใหม่ๆ และสร้าง connection ใหม่ๆ ในการส่งออกอาหารไปประเทศจีน มีความคิดมากมายจากหลายๆท่านที่มองว่าเราควรจะลดพื้นที่เพาะปลูกเพื่อทำให้ราคาพืชผลดีขึ้น แต่ผมขอบอกว่าไม่มีคนรวยคนไหนที่รวยขึ้นมาจากการประหยัด แต่รวยจากการหารายได้เพิ่มขึ้นมากกว่า And that's one minute with Ram. See you next time.